ผมเชื่อว่าภาพนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีใครได้เห็น นี่ครับเป็นหมูผัดอะไรเอ่ย สวัสดีครับกับเช้าของการกักตัววันที่ห้านะครับ อาหารเช้าวันนี้มาแล้วครับผมเป็นยำไข่เค็ม หมูสับกับผัด ผักบุ้งนะครับ แล้วก็ข้าวต้มตอนเช้าครับ แล้วเป็นแคนตาลูปผลไม้นะครับ เรามาแกะกันเลยดีกว่าครับ มีความรู้สึกว่าอยากทานข้าวต้มมากเช้านี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ กับเช้าวันที่ห้านะครับของการกักตัว วันนี้เรากิน ข้าวต้มครับตอนเช้าโอ้โหน่าทานนะอันนี้ไข่ไข่เค็มครับ ไข่เค็ม ยำไข่เค็ม ไม่เร็วครับ อร่อยครับ แล้วก็ นี่เป็น บุ้งนะครับ นี่ครับ บุ้งไฟแดง อืม อร่อยมาก ผมอยากยกซดเอ้ย ยกซดจังเลยแต่ชามมันใหญ่มากเลย เดี๋ยวลองดูนะ อร่อยครับ โดยเฉพาะผักบุ้ง โอ้โหไม่ค่อยได้ทานครับอยู่นู่นไม่มี มีนะแต่มันหายากครับหาซื้อยาก อืม ถูกใจครับ ยำไข่เค็มก็ กับหมูสับไม่เร็ว ลองดู โอเคนะ อืม อืม ไม่ได้นะภาพรวมโอเค อืมแต่ถูกใจนี้มาก อันนี้ถูกใจมาก ผัดผักบุ้ง คงจะไฟแดงอะฮะ แต่มาถึงนี่มันมันนั่นไปแล้วแต่ก็ยังรสชาติดีอยู่ ครับ อร่อยมาก นะครับ เอองงเลย มีข้าวต้มตอนเช้างงเหมือนกันนะแต่อร่อยเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูว่ากลางวันเป็นอะไรเนาะ <laughs> และแล้ว วันที่รอคอยก็มาถึง ก็วันนี้นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตาโฟครับ ว้าว ผมนึกอยู่นะว่าวันไหนนะ สรุปแล้วก็เป็นวันที่ห้าเนาะ เป็นวันที่ห้าครับของการกักตัว เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตาโฟครับ นี่ครับ น้ำ ส่วน ขนมเป็น เป็นมันต้มครับ มันม่วงมันม่วงต้ม ครับก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตาโฟ เดี๋ยวเราชิมกันเลยดีกว่าเนาะ ครับ การกักตัววันที่ห้ากลางวันนะครับวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นตาโฟ ว้าว ดูแล้วเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่าเส้นเขานุ่มนะครับเส้นเขานุ่ม แค่ดูนะครับ นุ่มและเหนียว มันมันมีความรู้สึกน่าอร่อย คืออาจจะเป็นเพราะเราไม่เคยเจอเส้นสดมั้ง มานานเพราะตอนที่อยู่ที่นู่นเนี่ย เส้นมันแข็งครับไม่ไม่เหนียวดูดูดิเส้นอันนี้เส้นนุ่มเหนียวดีมากเลยอ่ะ คือ ผมรู้สึกน่าทานมาก อืม คือก๋วยเตี๋ยวถ้าเส้นนุ่มเหนียวนะมันก็ กินไปแล้วครึ่งนึงเนาะ เดี๋ยวชิมที่ขอชิมเส้นก่อนเนาะเป็นไงบ้าง อืม อืม ยอมรับเส้นดีมากเลย เส้นสุดยอดเลยอะเส้นดีมาก น้ำ ก็เข้มข้นดี คือเป็นเย็นตาโฟบ้านเราครับ เย็นตาโฟไทยๆ อืม นี่ผักบุ้งกรอบกรอบกรอบ ที่ผม อืมยังไม่ใส่อะไรเลยเนาะนอกจาก พริกกับน้ำส้มใส่สองอย่างเอง รสชาติเขา จัดจ้านมากเลย คือ พูดง่ายๆว่าไม่ต้องเติมอะไรมากก็ใช้ได้ละแค่พริกกับน้ำส้มก็พอน้ำปลาไม่ต้องนะเพราะว่า ถ้าใส่มากไปมันจะออกเค็ม <laughs> ถือว่า โอเคโอเค อืม ผมก็ยังเดาไม่ออกนะ ว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านเรามันมีทั้งหมดกี่ชนิด ทั้งหมดสิบสี่วันใช่ไหม ทุกวันมันจะต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวครับ เมื่อวานเป็น สุกี้ยากี้ วันนี้เป็นเย็นตาโฟ มันจะวนกลับมาไหมหรือมันจะ ยาวต่อไปเป็น ก๋วยจั๊บเป็น อะไรอีกอะ กระเพาะปลาหรือไม่รู้นะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองดูครับ อืม ดีครับ ก็ ดูนี่ นี่เห็ดหูหนูเห็นไหม เห็ดหูหนู อือหือ เป็นเห็ดขาวอะฮะเรียกเห็ดอะไรเห็ดเห็ดหิมะเหรอ อืม นี่ลูกชิ้นปลา แต่เองไอ้ที่ว่าแป้งกรอบๆอะ เขาใช้เต้าหู้ เขาใช้เต้าหู้ทอดกรอบ แทน ก็อร่อยไปอีกแบบแต่ แต่ที่เราเคยกินนี่มันเป็นพวก อะไรนะกุ้งกุ้งทอดกรอบใช่ไหมแล้วก็ หรือไม่งั้นแป้งกรอบ อย่างนี้เขาใช้เป็นเต้าหู้กรอบ อืม แต่ยอมรับอันนี้ต้องต้องยอมรับเขาตรงตรงเส้นครับ เส้นเขาไม่แข็งครับ เหนียวนุ่ม ก็ องค์รวมแล้วดีฮะองค์รวมแล้วดี โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเอ่อ จัดการอันนี้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอปิดสักนิด นะครับผมชิมให้ดูแล้ว แต่เรื่องเรื่องความเค็มนี้อืม ออกออก ติด สูงสูงไปนิดนึง แต่ก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ มาแล้วครับกับอาหารมื้อเย็นครับวันนี้ เอ่อผัดเผ็ดหมูครับ อืมกะเพราหรือเปล่า ไม่น่าใช่น่าจะเป็นผัดเผ็ดหมูครับ แล้วก็ผัดผักรวมอ๋อไม่ใช่ผัดกะหล่ำปีครับ กระเทียม ข้าวแล้วก็ มะเอ่อแตงโม เดี๋ยวผมลองชิมดูสิ นี่ฮะเป็นหมูผัดอะไรเอ่ย ผัดเครื่องแกง อือฮึ โอเคเนาะ อันนี้ ผัดกะหล่ำครับ ผัดกะหล่ำปี ผมว่าเป็นอาหาร อืม เขาเรียกอะไรอ่ะ พื้นฐานนะเนาะ ของคนไทยเรา ที่ สามารถหากินได้ทั่ว ทุกที่ เพียงแค่ท่านเดินไปตลาดเนี่ยก็จะเห็นเลย มีให้ทานอย่างนี้ครับ ทานด้วยกันครับ อือหือ ตอนนี้เขาใส่มะเขือ เหมือนก่อนใส่กระชาย แล้วก็ มะเขือพวง แล้วก็ เม็ดพริกไทยอ่อน เดี๋ยวนี้ เป็น เป็นใบอะไรนะ ใบโหระพาเหรอ น่าจะโหระพาเนาะ แต่ไม่ใช่กะเพราอ่ะ อืมกะเพรามั้ง แล้วก็ มีมะเขือ มะเขือเปราะฮะ ผัด แล้วใส่พริกเข้าไป แต่รสชาติเหมือนกันครับ คือ คือจริงๆแล้วมันหน้าตามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไป แค่เอ่อ ingredient บางตัวที่แตกต่างแต่รสชาติเหมือนเดิม <laughs> แต่ก็อร่อยครับ ก็ต้องขอบคุณแม่ครัวนะครับ ผมผมเข้าใจ เพราะว่ามันหลายวันมากแล้วก็หลายมื้อมันคิดอะไรไม่ออก เชื่อไหม แค่ เรานึกเนี่ย ในแต่ละมื้อแต่ละวันก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะกินอะไรจะอยากทานอะไรดีนึกไม่ออกครับ ลองดิครับลองลองนั่งนึกดู ผมเข้าใจครับ แต่สิ่งที่ เป็นมาตรฐานของเขาเลยนะ คือรสชาตินะ รสชาติเขา เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนหรอก <laughs> มาตรฐานคงที่ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ <laughs> อร่อย มาตรฐานคงที่ ถือว่าดีเยี่ยมครับ <laughs> โอเค ผมขอ จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมฝากนิดนึงนะครับก็ มันยังมีอีกหลายวันนะนะแล้วก็ผมก็จะรายงานให้ทราบไปเรื่อยๆ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย ผมเชื่อว่าภาพนี้เนี่ย ไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะ สวยไหมครับ สวยนะ สวยมากอะ่ะ ผมพระอาทิตย์กำลังจะตกครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เห็นว่าพระอาทิตย์มันค่อยๆลงยังไง สวยจริงๆสวย โอ้ประทับใจสุดๆประทับใจมากๆสวยมากๆหาดูยากมากๆขอบอกครับขอบอกจริงๆ ตอนนี้ค่อยๆลงแล้วครับ ค่อยๆแล้วครับ ค่อยๆแล้วครับ เราจะมาดูพระอาทิตย์ ตก ไปด้วยกันครับพร้อมกัน สวยงามครับ เกินคำบรรยายฮะ สวยไหม เริ่มแล้วครับ รับขอบฟ้าแล้วครับ